พสกนิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษทำพิธีวางพวงมาลาวันที่ระลึกรัชกาลที่ 7 นายสุพิชัย หลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณและแสดงกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ ผู้ทรงบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพุธแรม 14 ค่ำเดือน 11 ปีมะเสง หรือตรงกับวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2436 ขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 และทรงสละราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2478 รวมดำรงสิริราชสมบัติ 9 ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2484 สิริพระชนมพรรษา 47 พรรษา พระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายด้าน เช่นด้านการปกครอง โปรดให้ตั้งสภากรรมการองคมนตรี ทรงตรากฎหมายเพื่อควบคุมการค้าขายที่เป็นสาธารณูปโภค และการเงิน ระบบเทศบาล ด้านการศาสนาการศึกษาประเพณีและวัฒนธรรมนั้น พระองค์โปรดให้สร้างหอพระสมุดทรงปฏิรูปการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย นอกจากนี้มีการปรับปรุงการศึกษาจนยกระดับมาตรฐานถึงปริญญาตรีทรงตั้งราชบัณฑิตยสภา โปรดให้จัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับพิมพ์อักษรไทยสมบูรณ์ชื่อว่าพระไตรปิฎกสยามรัฐ ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ สุพิชัยหลาดสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน